หวัดดีค่ะหวัดดีคุณพ่อคุณแม่ แฟนช่อง คนนำโชคเซียนหรือเซียนหน่อยพารวยค่ะ เมื่อนี้ก็มีเด็ดๆมาฝากคือเก่าก็คืองวดวังหัน เพิ่นแตกเพิ่นแน่นให้ลางเม็ดเดียวก็คือ จะมาพร้อมกันกับอ่าเลขมีที่มางวดที่แล้วเนาะค่ะ เลขมีที่มากับอหนองปือมาด้วยกันค่ะ ของอาจารย์หนองปือเพิ่นกะแตก สี่หนึ่งคือกันค่ะ เพิ่นให้มา ชุดสามตัวก็มี แปดหนึ่งสี่ค่ะ มึงเด้อ ดี เอ็น เอ เก่า เบิ่งก่อน ดี เอ็น เอ เก่า มื้อนี้จะมีคลิปเด็ดๆได้อค่ะ คลิปเด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ผู้ใดก็ยังรอถาของพระอาจารย์หนองปืออยู่ในขณะนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ จะได้เห็นตัวเลขเป็นที่แน่นอนเนาะค่ะ เบิ่งได้ที่ช่อง คนนำโชค Channel หรือเซียนหน่อยพารวย ช่องเดียวเท่านั้นนะคะค่ะ อาจารย์หนองปรือค่ะ คลิปแรกนะคะ คลิปคลิปแรกตั้งแต่ ที่แรกของพระอาจารย์ค่ะ ก็คือ เด้อเสี้ยนหน่อยจะเอา ดี เอ็น เอ เก่าให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ ค่ะ เลขคำนวณของอาจารย์ หนองปรือ อันหนองปรือนี่เสี้ยนหน่อยก็เขียนผิดเนาะค่ะ งวดนี้สิเขียนให้มันถืออยู่ดอกเลขค่อยสิแตกสามตัวเนาะค่ะ ค่ะ วิ่งล่างกันบนก็คือหนึ่งกับสามที่งวดบางหันค่ะ ก็มาหนึ่งอยู่ เลขชุดสามตัวของพระอาจารย์ก็คือหกหกเก้ากับแปดหนึ่งสี่ค่ะ เพิ่นให้ตัด หาง ข้างหลังสองตัวหลังของชุดสามตัวเนาะเพิ่นก็ตัดมาแบบนี้ค่ะ หกเก้ากับหนึ่งสี่แต่ว่าตัวแถมตัวกันเพิ่นก็คือเจ็ดเก้าค่ะ ไม่น้ำกันอยู่แค่สามตัวเท่านี้นึงดิค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นนี่คือเน้นไปทั้งบนหลายกว่าหึ ค่ะ ในชุดบนนี่ค่ะ ในชุดบนนี่ หางข้างหลังถือปั๊บโลดนี่แปดหนึ่งสี่เนาะค่ะกับไปกลับน้ำ ค่ะ สำหรับตัวฟันของเพิ่นมือหวยออกเนาะค่ะ อาจารย์หนองปือนี่ก็บ่ธรรมดาเดิค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวฟัน วันสุดท้ายวันหวยออกค่ะ อาจารย์หนองปือนี่ใช่ละ นี่ค่ะ ตัวฟันเพิ่นเสี้ยนหน่อยกะ ได้ไล่สดให้ เอฟ ซี เบิงอยู่เนาะ ก็คือเนี่ย เพิ่นฟันวาลางว่าสั่นฟันวาลางเด้อเส้นหน่อย แต่ว่าเพิ่นเป็นคนอ่าทางจังหวัดสุรินทร์เนาะเพิ่นก็สิเว้าออกไทยๆนะจักหน่อยค่ะ หกสี่หางเดียวแต่ว่าออกตัวกลับค่ะ แล้วมื้อนี้เซียนน้อยกะ ได้โอกาสสัมภาษณ์เพิ่นอีกที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งงวดนี้เนาะค่ะ ที่ทุกคนรอคอยอาจารย์หนองปือ ขอเลขอาจารย์หนองปลือ ได้เป็นที่แน่นอนค่ะมื้อนี้จังได้ก็ได้แท้ๆสำหรับผู้เขามาใหม่มาเก่าก็แล้วแต่เนาะค่ะก็ฝากนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ หลังจากนี้ก็เฮาก็สิเข้าไปฟังเสียง อ่า พระอาจารย์แล้วก็ตัวเลขแนวทางของเพิ่นค่ะ แม่นอาจารย์หนองปือบ่เนาะค่ะ
จ้าจ้าเจริญพรจ้ะ
ค่ะนมัสการเด้อค่ะหลวงปู่หลวงพี่
จ้า
ค่ะ หลายมือหลายเว้นแล้วเด้อค่ะหลวงพี่บ่ทันได้โทรมาถามแนวทางอยู่
จ้า
ค่ะวังหันกับเขา ชุดสามตัวเนาะค่ะ
จ้าต้องบ่ได้ตัดให้ตัดให้เยอะก็บ่ได้นี่
ค่ะ ตัดอยู่ค่ะ ตัดอยู่แต่ว่าบ่ได้กลับค่ะ
ต้องบ่ได้ตัด แม่น
ค่ะก็มีน้ำกันอยู่สองหางหนึ่งที่ค่ะก็มีตัวกันตัวหนึ่งก็คือเจ็ดเก้า
แม่น
ค่ะ สำหรับตัวตัดเลขท้ายของสามตัวเข่าค่ะ เข่าเข่าเข่าข้างบน เป็นอีหลีอยู่ค่ะ เข่าเข่าจริงค่ะ ค่ะ แต่ว่าหันกลับตัวในจักหน้อยเนาะค่ะ อาจารย์เนาะ
จ้า
ค่ะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์เฮ็ดไว้ไปเนาะค่ะ
เฮ็ดไว้แล้วจ้ะ
เป็นเลขคำนวณแม่นบ่ค่ะ
จ้าเป็นเลขคำนวณ
ค่ะ เอาจังซั่นกะ บอกเส้นหน่อยเลยก็ได้เนาะ
จ้าเอาบนกันได้จ้ะ
แล้วเส้นหน่อย ค่ะ เตรียมสมุดปากกาก่อนค่ะอาจารย์ มีตัววิ่งบ่ค่ะอาจารย์
วิ่งเก้ากับศูนย์จ้ะ
วิ่งบนใช่ไหมคะ หรือว่าไปบนล่างเลย ไปบนล่างเลยบอกค่ะอาจารย์
บ่ข้างกันล่างไว้ตัวนี้ตัวตัวบน
อ๋อ วิ่งบน
จ้า
ค่ะ วิ่งบน
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
จ้า
เก้ากับศูนย์ ค่ะ
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์ ชุดสามตัว
จ้าหกหกศูนย์
หกหกศูนย์ ค่ะ
แล้วแปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
จ้า
แปด เก้า ศูนย์
สองตัวก็หกศูนย์เก้าศูนย์
สองตัวก็คือหกศูนย์เก้าศูนย์อย่าลืมกลับตัวด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
แม่นจ้ะ
ค่ะ หกศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์ตัวกันแค่แปดเก้านะ
ค่ะ เอา
ตัวหนึ่งคือเก้าศูนย์นะ
เน้นเก้าศูนย์ไม่ตกกันบ่ค่ะงวดนี้
ตัวกันแปดเก้าจ้ะ
อ๋อกันแปดเก้า
เราก็คงจะสามหางดอก
ค่ะ <laughs> กันแปดเก้าบ่หลายงวดบางหันก็เท่านี้ล่ะค่ะ
เมื่อไหร่
แต่ว่า
อันนี้
เอา เอาค่ะเอาว่าเลยค่ะ
เอาเอาก่อนลงเหล็กล่างเลยเนี่ย
อ๋อเลขล่างบ่ค่ะบาทนี้
ก็
เอา ล่าง มีมีตัววิ่งอยู่บ่ค่ะล่างนี่
ล่างก็วิ่งหากับหกนะ ก็วิ่งหากับสี่
วิ่ง
ห้ากับสี่
ห้ากับสี่
อ่า
ค่ะ
แล้วกูก็หาสี่
จับคู่ห้าสี่
ห้าหก
ห้าหก
เน้นไปหาหกด้วย
เน้นโอ้ยอาจารย์ฟันให้เลยบ่ค่ะงวดนี้
ฮะ
งวดนี้ฟันให้เลยบ่ค่ะ
จะฟันเลยแหละมันต้องโดนเนาะ
โอ้ยไม่ต้องรอช้าฟันไปเลย คือกันบ่กับงวดหกสี่นะคะอาจารย์
จ้ากันสิคือกันนั่นแหละ
โอ้ยคือกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะกับ กับมือหวยออกอาจารย์โทรมาตั้งแต่ตีห้าบอกว่าฟันหางเดียวก็คือหกสี่ล่างค่ะ แต่ว่าออกตัวกลับกับหกสี่กับสี่หกคือเก่าแม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้อาจารย์บ่รอช้าฟันให้เลยค่ะ ฟันหนึ่งหางก็คือ ห้าหกค่ะข้างบนไม่ฟันบ่ค่ะอาจารย์
ฟันเก้าศูนย์
ฟันเก้าศูนย์เม็ดเดียวค่ะ บาดนี้มือสุดท้ายสิมีย้ำอีกบ่ค่ะ
ก็ ก็ฟันตัวนี้เดี๋ยวบ่มีเตรียมนะจ๊ะ
โอ้ขันฟันแล้วบ่ฟันอีกแม่นบ่ค่ะ
ว่าบ่ฟันอีกแล้ว
อ้าวโอเคค่ะอาจารย์ ฟันให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบ่ได้ล่อซ่ายากงวดนี้
ฟันให้มันขาดกันไปเลยเด้อ
บุ้ยฟันให้ขาดเครื่องไปเลยงวดนี้เอาให้อยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นไหนไปทางไหนกัน
ค่ะว่างหัน ค่ะ อันนี้เลขวิ่งเก้ากับศูนย์นี่ นัก นักพ่อๆกันบ่ค่ะถึงฟันเก้าศูนย์นี่
ครับ พอๆกันละหนึ่งเก้ากับศูนย์นั่น
ค่ะ มาแรงพ่อๆกันค่ะ
อ่า ว่าเลยมันเกาะคู่กันมาได้
ฟัน กอดคอกันมาได้เกาะคู่กันมาได้ คันเป็นปีนก็คือสิเป็นหกศูนย์บ่ค่ะอาจารย์
แม่นแต่ตัวกันมันก็ว่าหกศูนย์เก้ากับหกมันก็มานำกันได้มัน
ค่ะ แล้วก็ตัดตัวนาก็คือแปดเก้าของเพิ่นเท่านั้น แต่ว่าสิออกอยู่เดิค่ะ อาจารย์ออกหางใดก็บ่ฮู้คือเก่าวังหันเนาะ
อืมสาธุมันบอกแล้วจะพี่จะได้มีเงิน
ค่ะ ค่ะ คันมีเงินคันถือกมากะ สิร่วม ไปกับทางวัดทางอาจารย์อยู่อยู่ดอกค่ะ ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ใจดำเด้คันเพิ่นได้ มันก็สิซอยไปทางวัดทางว่าน้ำอยู่ จุดซื่อๆก็ตัดไปแล้วค่ะ อา อาจารย์เพิ่นก็ฟันให้เฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะค่ะ อาจารย์ สายเพิ่นตัดไปก็เลยบ่โทรกลับดอก เอาเท่านี้แหละเนาะ เอฟ ซี เนาะ ตัวฟันเฮาก็ได้แล้วเนาะ ฟันหางเดียวทั้งบนทั้งล่างค่ะ บนกับฟันหางหนึ่งข้างล่างกับฟันหางหนึ่งของพระอาจารย์งวดนี้ เอา ออกอยู่ดอกจักสิออกชุดบนหรือชุดล่าง เลขเพิ่นเนี่ยบ่ผิดหวังดอก คือมาน้ำกัน กับชุดอันเลขมีที่มาค่ะงวดวังหัน งวดนี้ก็เลย มา บ่บ่ได้มาน้ำกัน เอาเป็นของไผของมันค่ะ เลขมีที่มากับของพระอาจารย์ปือนี่ ค่ะ เตรียมสมุดปากกาแล้วบอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เตรียมจดไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวเส้นหน่อยสิทบทวนให้ ชุดเด็ดเด็ดเม็ดเดียวของอาจารย์ปรือค่ะ วิ่งบนเก้ากับศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง ชุดสามตัวเพิ่นก็มาสองหางคือเก่า คืองวดวังหันละ หกหกศูนย์แล้วก็แปดเก้าศูนย์ค่ะ ชุดสองตัวก็มีหกศูนย์เก้าศูนย์กันแปดเก้าค่ะ เพิ่นฟันให้หางเดียวก็คือเก้าศูนย์ค่ะ แต่ว่าให้ระวังเก้าสิเป็นหกในเด้อว่าสั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ว่าหกศูนย์นำค่ะ แล้วก็ ตัวตัดข้างหน้าก็คือแปดเก้าเป็นตัวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะวิ่งล่างเด้อบานี้วิ่งล่าง ห้ากับสี่ นี่อาจจะกอดข้อกันได้เนาะเพิ่นฟันหางเดียวเลยงวดนี้ฟันให้ขาดว่าสั่นฟันให้อยู่ฟันให้ขาดเพิ่นวางสิ แค่หางเดียวข้างล่าง ห้าหกเม็ดเดียวค่ะ เด็ดเด็ดจากอาจารย์ปือ เม็ดเดียวค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ ตัวเลขก็ชัดเจนแล้วเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวเราเอาไปลุ้นกัน อีกบ่กี่มื้อเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดแล้ว อีกประมาณ ห้าวันเท่านั้นเฮาก็สิได้ลุ้นกันแล้วของอาจารย์ปือสิมาแบบหกสี่คือเก่าบ่แต่ว่าแอดเสี้ยนหน่อยถามเพิ่นแล้วดิมาเหมือนเดิมว่าซั่นค่ะ เอาเพิ่นก็มีความมั่นใจเฮาก็คือมีความมั่นใจคือกัน เพราะว่าเฮาถาเพิ่นมาโดนแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเด็ดของพระอาจารย์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่านั้นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้เสี้ยนหน่อยก็ขออำลาพาจากค่ะ สวัสดีค่ะ